คุมโปรตีนค่ะ สารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีน คราวนี้เราเลยไปนั่งนึกเลยค่ะว่าเฮ้ยแล้วอะไรนะตอนเด็กๆที่เราเรียนมาแล้วอาหาร5หมู่อะไรบ้างที่มันให้โปรตีน อะไรบ้างคะ อะไรบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยที่เราต้องกินทุกวันแล้วก็ต้องรู้เลยอ่ะโปรตีนคิดง่ายๆก่อนเราก็นึกถึงเนื้อสัตว์เนาะ ถูกไหมเนื้อสัตว์ใช่เลยเนื้อสัตว์หลักๆเลยที่เราเคยเห็นโปรตีนก็จะเป็นมีในถั่วไหมมีถั่วธัญพืชนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องคุมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโปรตีนเนี่ยเน้นไปที่เนื้อสัตว์ก่อนถั่วธัญพืชมันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งเนื้อสัตว์ คราวนี้เนื้อสัตว์ค่ะซึ่งมันเป็นอาหารหลักที่เราจะต้องกินอยู่แล้วนอกจากแป้งข้าวถูกไหมคะเนื้อสัตว์ปุ๊บเนื้อสัตว์มีอะไรบ้างที่เรารู้จักกันก่อน อะไรที่ให้โปรตีนนะคะก็จะเป็นไข่เนาะมีไข่ด้วยคราวนี้ถ้าเราเป็นไตระยะ 3B ขึ้นไปแล้ว เราต้องกิน ไข่ขาวไข่แดงเนี่ยมันมีฟอสฟอรัสสูงเดี๋ยวจะพูดในข้อถัดไป เนื้อสัตว์มีอะไรบ้างไล่มาเลยค่ะเอาแบบที่กินได้เลยนะไล่ไปเลยค่ะก็คือเนื้อปลาเนื้อไก่ เนื้อหมู เห็นไหมตามลำดับตัวตามลำดับตัวจำง่ายๆก็คืออะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ ตามลำดับตัวเนื้อวัว เนื้อวัว แกะ นี่มีคนบางคนชอบกินเนื้อแกะนะคะเนื้อแพะ มีอะไรที่มันล้ำกว่านี้ไหม เนื้อแกะเนื้อแพะกบอึ่งเขียดนะคะกบอึ่งเขียดถึงตัวเล็กแต่ว่ามันจะอยู่ในกลุ่มของแบบฟอสฟอรัสสูงนะคะกบอึ่งเขียด ปลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปลาย่อยปลาอะไรอย่างนี้เราก็จำได้ว่าเรากินปลาน้ำจืดเนาะปลาน้ำจืดปลาน้ำจืดนะคะส่วนปลาเห็นไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเรากินปลาแต่เรากินปลาแบบทับทิมสมมุติเรากินปลาทับทิมย่าง1ตัวเราสั่งมาเป็นเมี่ยงปลาทับทิม แล้วเรากินคนเดียวทั้งตัวนี่คือผิดสำหรับคนที่เป็นระยะ 3B เพราะว่าเราบอกแล้วไงคะว่าเราจะต้องกินแต่พอดีและพอเพียงนี่เห็นไหมคะกับน้ำหนักและระยะโรคของคุณนะกับระยะโรคของคุณดังนั้นกินได้แต่ต้องไปนึกถึง ปริมาณด้วยนะคะไข่ขาวก็เช่นเดียวกันไข่ขาวกับเนื้อสัตว์เนี่ยอยู่ในประเภทที่ให้โปรตีนเหมือนกันนะคะหลายๆคนเข้าใจผิดหลายๆคนเข้าใจผิดทานไข่ขาววันละ4ฟองแล้วก็กินเนื้อสัตว์ปกติด้วยทำให้ ถ้าคุณเข้าใจผิดนะคะมันจะออกทางผลเลือด ผลเลือดของโปรตีนเนี่ยมันจะไปออกเป็นค่า BUN ค่ะที่คุณหมอเขารู้เลยว่าคุณจะกินอะไรผิดมาเนี่ย มันจะไปออกทำค่าเลือดเนี่ยแหละ BUN เนี่ยเขาคุมอยู่ที่ 20 ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 20ไม่เกิน 20 ถ้าเกิน 20 เมื่อไหร่นะคะ แสดงว่าคุณน่ะกินปริมาณสารอาหารที่ให้ตัวโปรตีนเยอะเกินไป ทำยังไงคะ ก็แค่ลดมันไปค่ะ ก็แค่ลดมันไปค่ะ เพราะค่าเลือดมันบ่งบอกนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะโกหกค่าเลือดได้ว่าเรากินอะไรไป มันจะไปออกทางค่าเลือดหมด ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าถ้าคุณมีค่า BUN ที่สูงมาก ตามมานะคะ ถ้าสูงมากเนี่ยมันจะมีอาการบวมตามมา คุณก็ลองต้องไปดูนะคะว่าอะไรที่เรากินเยอะเกินไป กลุ่มโปรตีน บางคนนะคะ ทานโปรตีนชงเชค แล้วก็กินอาหารสัตว์ กินเนื้อสัตว์ กินอาหารสัตว์ กินเนื้อสัตว์ปกติด้วย ทำให้มันเกินนะคะ ค่าเลือดเกินก็คือมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เราก็สามารถที่จะไปย้อนความได้ ย้อนสืบเองได้นะคะ ว่าเรากินอะไรผิดปกติ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าโปรตีนคุณเกินนะคะ ที่กินอยู่เนี่ยปริมาณเนี่ยมันไม่พอดีไม่พอเพียงกับน้ำหนักตัวและระยะโรคก็จะไปส่งผลต่อค่า BUN เกิน 20 ก็แสดงว่าคุณกินกลุ่มนี้มาดูกลุ่มนี้ก่อนอันดับหนึ่งนะคะ มาดูกลุ่มโปรตีน นี่คือสารอาหาร นี่คือคำว่าสารอาหาร กินไข่ขาวเพื่อได้โปรตีน กินไก่เพื่อได้โปรตีน กินปลาเพื่อได้โปรตีน เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรารู้ก่อนว่าเรากินอะไรได้อะไร ถ้าทุกท่านจำแบบนี้นะคะ หรือรู้แบบนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ง่ายมากต่อการดูแลหรือคำนวณอาหารในระยะยาวนะคะ เพราะโรคไตเนี่ยมันขึ้นได้ลงได้ ขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณทานในแต่ละมื้อ หรือแต่ละเดือนที่คุณก่อนไปหาหมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ค่าไตดีขึ้น ง่ายๆค่ะ คุณก็แค่ลดในสิ่งที่ค่าเลือดมันบอกว่าคุณกินเกิน แล้วคุณก็ลดสิ่งเหล่านั้นลงนะคะ เท่านี้ค่าไตก็สามารถดีขึ้นได้ เพราะลินแจ้งหลายครั้งแล้วว่าค่าไตเนี่ยเป็นค่าการคำนวณ ตัวที่มันมีผลก็คืออายุแล้วก็ค่าครีเอตินีนนะคะ แล้วก็ส่วนสูงอายุส่วนสูง แล้วก็ค่าครีเอตินีน มันคำนวณอยู่แค่นี้ ดังนั้นถ้าคุณมีค่าที่ลดลงลดลงเรื่อยๆ ค่าไตคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ